วันหยุดของคุณเป็นยังไงบ้าง ก็จะพูดว่า How was your vacation? How was your vacation? How was your vacation? ก็จะแปลว่า วันหยุดของคุณเป็นยังไงบ้างนั่นเอง มันยอดเยี่ยมมากหรือมันดีมากก็จะพูดว่า It was great. It was great. It was great ก็แปลว่า มันยอดเยี่ยมมากหรือมันดีมากนั่นเอง คุณไปเที่ยวกับใครหรือคุณไปเที่ยวกับใครมาก็จะถามว่า Who did you travel with? Who did you travel with? Who did you travel with? ก็แปลว่าคุณไปเที่ยวกับใครหรือคุณไปเที่ยวกับใครมานั่นเอง ไปเที่ยวกับเพื่อนๆก็จะพูดว่า I travel with my friends. I traveled with my friends. I travel with my friends ก็แปลว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆนั่นเอง คุณไปที่ไหนมาก็จะพูดว่า Where did you go? Where did you go? Where did you go? ก็แปลว่าคุณไปที่ไหนมา ฉันไปปารีสมาก็จะพูดว่า I went to Paris. I went to Paris. I went to Paris ก็แปลว่าฉันไปปารีสมานั่นเอง ตรงที่คำว่า Paris เนี้ยเราใส่สถานที่สถานที่ไหนก็ได้ ที่เราไปแล้วกลับมาเราก็พูดว่า I went to แล้วก็ตามด้วยสถานที่นั้นเลยเช่น I went to Phuket ก็ได้ หรือเราไปกรุงเทพมาก็ I went to Bangkok แบบนี้ก็ได้ คุณได้ทำอะไรที่นั่นบ้าง ก็จะพูดว่า What did you do there? What did you do there? What did you do there? ก็จะแปลว่า คุณได้ทำอะไรที่นั่นบ้างนั่นเอง ฉันได้ไปเที่ยวหลายที่มาก ก็จะพูดว่า I visited many places. I visited many places. I visited many places ก็จะแปลว่า ฉันได้ไปเที่ยวหลายที่มากนั่นเอง คุณไปพักอยู่ที่นั่นนานแค่ไหน ก็จะพูดว่า How long did you stay there? How long did you stay there? How long did you stay there? ก็จะแปลว่า คุณไปพักอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนนั่นเอง ฉันพักอยู่ที่นู่น2อาทิตย์ก็จะพูดว่า I stayed there for 2 weeks. I stayed there for 2 weeks. I stayed there for 2 weeks. ก็แปลว่าฉันพักอยู่ที่นู่น2อาทิตย์นั่นเอง เราพักอยู่นานแค่ไหนเราก็สามารถใส่จำนวนเวลาลงไปได้เลย ตรงหลังจากคำว่า for เนี่ยเราสามารถใส่จำนวนไปเท่าไหร่ก็ได้ อย่างคำว่าเราพักแค่อาทิตย์เดียวเราก็พูดว่า one week แบบนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็น one month ก็ได้ แล้วแต่เลยตามจำนวนที่เราพักเนาะ